ครับ ตอนนี้ทนายก็มาถึงแยก ปักธงชัยแล้วครับ นี่ครับ ด้านหน้านี่ครับ แยกปักธงชัย เลี้ยวซ้ายกับเขาโคราชครับผม เลี้ยวขวากับเพิ่นนะครับ ไปทางปักธงชัยเพิ่นนะครับ ไปทางสระแก้วกบินเพิ่นนะครับ นี่ข้ามสะพาน ข้ามแยกครับผม ตรงไปก็จะเป็น อำเภอโชคชัยครับผม นี่ครับ นี่ครับทางหน้าเนี่ยเพิ่นก็ สร้างกระซ่อมนะครับ เดี๋ยวทนายสิพาเบิ่งครับ เพิ่นก็สร้างอะไรแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับนี่ป้ายนี่ครับ งานก่อสร้างข้างหน้าเพิ่นเขียนไว้ ป้ายสีส้มนะครับ นี่ครับโอ้กระแทกไปจักหน่อย นี่ครับ สวยงามเพิ่นเฮ็ดนะครับ กลางถนนนะครับ ทางขวามือนะครับ เดี๋ยวทนายสิรอรถนี่ครับ บ่ขับเร็วครับเดี๋ยวเขาไว้ค่อยขับไป จังบ่สั่นครับ นี่ครับ เพิ่นปรับปรุงแล้วครับ ปรับแล้วก็สวยงาม นี่ครับ ปั๊มบางจากซ้ายมือครับ เพิ่นเฮ็ดแล้วล่ะครับแต่ว่าป้ายอิหยังเพิ่นก็บ่ทันปลดออกเพราะว่าเพิ่นต้องมีการ ปรับปรุงดูแล เล็กๆน้อยๆอยู่ครับ นี่ครับ ได้เห็นว่ามันสวยงามดีครับ เฮ็ดแล้วก็สวย มี ไอ้ที่กั้นน่ะเนาะ บริเออร์บ่ครับหรือจั่งใดเป็นปูนน่ะนะครับเพิ่นเฮ็ดไว้ เป็นถาวรครับ นะครับ ถนนสี่เลนนะเป็นเกาะกลางถนนนะครับด้านขวามือครับ นี่ก็นี่ก็ สะพานข้ามแยกครับที่กลับรถอีกหม้องหนึ่งครับ เพิ่นเฮ็ดใหม่เด้อครับนี่ เพิ่งเฮ็ดแล้วครับ นี่ครับ แต่ก่อนนั้นบ่มีเด้อครับเนี่ย ยังใหม่ๆอยู่ครับนี่ รอยก่อสร้างยังใหม่ๆอยู่ครับ ทนายก็ผ่านมาหลายครั้งหลายเทื่อแล้วครับสมัยเพิ่น กำลังเฮ็ดอยู่รถติดแถวนี้ครับ เคยผ่านมาทางกลางวันกลางคืนครับ ตอนนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อย ครับ นี่ครับ เดี๋ยวมันก็สิปลูก อ้อยครับทำไร่อ้อยครับซ้ายขวาครับ สลับกับมันครับ บางแปลงก็ ทำไร่อ้อยครับบางแปลงก็ทำไร่มันครับ เท่าที่สังเกตเบิ่งครับสลับกันครับ นี่สวยงามครับ ทนายเห็นว่ามันสวยงาม ถนนใหม่ เพิ่นสร้างแล้วแล้ว ครับ สมัยก่อนนั่นกับถนนเลนเดียวโอ้สองเลนเนาะ วิ่งสวนกัน เปลี่ยนมันเป็นสี่เลน ตอนนี้ก็มาปรับปรุงนะครับเป็น นี่ครับ เป็นสะพาน ข้ามแยกนะครับสะพานข้ามที่กลับรถนะครับทำที่กลับรถแล้วก็เป็นข้ามแยก นี่ก็แม่นครับเนี่ย ที่สองครับเนี่ย นับตั้งแต่แยก ปักธงชัยมาครับ นี่ครับ สวยงามครับ กาสีเหลือ นะครับปรับปรุงนะครับแก้ไขนิดหน่อยนะครับข้างหน้านี่ เห็นเจ้าหน้าที่เพิ่น กำลังเฮ็ดนะครับอาจจะมีการตีเส้นเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับ ครับ เส้นนี้แม่นเบิดเลยครับจนฮอดแยก แยกโชคชัยครับ นะครับเลื่อยไปฮอดแยกโชคชัยพุ่นนะครับ เนี่ยปรับปรุงตลอด เป็นถนนคอนกรีตเด้อครับ แต่ก่อนนั้นเป็นลาดยางครับ จุดที่มีการปรับปรุงก่อสร้างนี่ก็คือ ที่ผมถ่ายมานี่ก็คือช่วง แยกปักธงชัยนะครับ มาทาง แยก อำเภอโชคชัยนะครับจังหวัดนครราชสีมาครับ ครับนี่ก็เป็นที่ เป็นสะพานนี่แหละครับ สะพานกับแยกขับแยกสะพาน สะพานกับรถเพราะว่าจะกลับรถตั้งแต่สะพานนะครับ นี่ครับ นี่ครับโค้งลงก็สวยงามครับ รถก็บ่ค่อยหลายช่วงนี้ครับพอไปได้ครับบ่เร็ว จับ มือหนึ่งจับ กล้องติดไว้กับ อ่า ขาตั้งกล้องครับ ที่ยึดกล้องครับ คันบ่จับไว้นำมันก็สั่นเนาะ นี่ครับ น่าเห็นว่ามันสวยงามดี นี่ครับ ทางซ้ายมือก็เป็นโรงพยาบาลโชคชัยเด้อครับ ซ้ายมือนี่ครับนี่ตรงสะพานนี่นะครับซ้ายมือนี่ ซ้ายมือของทนายนะครับ โรงพยาบาลอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมา อาจจะห่างไกลนะครับ ไกลจากตัวอำเภอครับ <laughs> ตอนนี้เป็นตัวอำเภอเด้อครับนั่งนอกนอกอำเภออยู่ ครับตอนโรงพยาบาลเพิ่นมาสร้างไว้ตรงนี้ครับ โอ้ย ปวดมือครับ ช่วงนี้ทนายก็สิถ่ายเบิ่งยาวๆแหน่จักหน่อยเพราะว่า เพิ่นปรับปรุงทางสายเนาะ หนองบุญมากสามสิบสองกิโลครับหนองบุญมากก็ตรงไปเลยครับ หนองบุญมากหนองกี นะครับบุรีรัมย์ประโคนชัยปราสาทสังขะ นะครับไพรบึง กันทรลักษ์เนาะครับทนายที่ไปกสิเลี้ยวซ้ายไปทาง เบญจรักษ์แล้วก็สิโนนคูนนะครับสำโรงวารินอุบลครับ เส้นทนายสิไป นี่ก็สะพานนะครับนะ นี่ครับทำเป็นสะพาน สวยงามครับเฮ็ดแล้วโอ้ย นี่ไฟก็อันนี้ก็ขึ้นมาเลยสวย สว่างไสวเลยครับ นี่ครับ ครับ ตอนนี้ก็เข้า ตรงกำลังจะเข้า แยกนะครับ อำเภอโชคชัยครับจังหวัดนครราชสีมาครับ อำเภอโชคชัยเนี่ยจะอยู่ทางขวามือครับผม สี่แยกครับ ทางด้านขวามือครับ ส่วน เลี้ยวซ้ายแยกครับผม ที่เป็นนครราชสีมา ถ้าตรงไปนะครับ ก็จะเป็นทั้งสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลนะครับ แต่เพิ่นกำลังก่อสร้างครับสิบ่เห็นแยกนี่แหละครับ กำลังก่อสร้างสะพานข้ามอยู่ครับ สะพานข้ามแยก นี่ครับเขตก่อสร้างนะครับ ถ้าสร้างแล้วก็สะดวกสบายครับ แต่ก่อนเนี่ยก็เป็นสี่แยกนะครับ ปัจจุบันก็ถือเป็นสี่แยกแต่ว่าเพิ่นปิดไว้ครับเพิ่นกำลังก่อสร้างอยู่ก็เลย เป็นทางบังคับแน่เนาะ ครับมันในเขตก่อสร้าง นี่ครับซ้าย วนซ้ายไปโคราชตรงไป ศรีสะเกษสุรินทร์อุบล ถ้ายูเทิร์นหรือเลี้ยวขวามือนี่ก็ อำเภอ โชคชัยนะครับผม นี่ครับกำลังก่อสร้าง ก่อสร้างแล้วครับ สบายเนาะครับผม ครับ การก่อสร้างแล้วครับที่สะดวกสบายกว่านี้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ทนายก็ พามาเบิ่งครับมาชมบรรยากาศ ของถนนเนาะ เส้น สีคิ้วมาอำเภอโชคชัยนะครับ โดยเฉพาะ ถนนจากแยก ปักธงชัยนะครับ เขามาแยก โชคชัยครับ ที่มีการก่อสร้างเนาะ การก่อสร้างการปรับปรุงถนนการทำ สะพานข้ามแยก นะครับสะพาน ข้ามทางขับรถเนาะ ก็เรียบร้อยแล้วครับ ถือว่าสวยงามครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ทนายก็ขอปิดคลิปไว้แค่นี้เด้อครับผมพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ